แล้วคำทักทายคือเออคือไม่เคยเห็นแบบเอ้ยสวัสดีอะไรเงี้ยแบบขับรถผ่านอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย <laughs> คือแบบคือถ้าเกิดกำลังพูดอยู่นะครับคนใต้เนี่ยซื้อหมูเสร็จแล้วนะครับนะคือไปไหนไปลาดจบนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาพบกับ EP แรกของเรานะคะ กับ One Day with Yun นะคะ เรื่องวุ่นๆของ JKT
เย้
EP แรกเราก็มี guest เรียบร้อยแล้วนะคะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
เอ้ย ครับก็ผมต่อนะครับจาก ช่องนะครับไปต่อสตอรี่นะครับก็ติดตามได้เลยนะครับทั้งช่องทั้งเพจนะครับไปตามได้เลยนะครับนี่ไง
ขึ้นตรงนี้เลยขึ้นตรงนี้เลย
ขึ้นไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปขึ้นเอา
วันนี้เรามาอยู่ในช่วงของรายการใหม่
อ่า
เพิ่งมีรายการใหม่
ครับผม
นะคะชื่อว่ารายการอะไรคะ
ไม่รู้ครับ
KATIE IN CAR นะคะก็เมาท์มอยในรถนะคะวันนี้เนี่ยเราก็มากับ topic ที่แบบเราสองคนอ่ะชอบมีปัญหากันเรื่องด้วยว่าเราเนี่ยเป็นคนเหนือเจ้า
ครับส่วนผมเนี่ยคือเป็นคนใต้
คนใต้
คนใต้นะครับแต่คือจริงๆก็คือไม่ได้พูดใต้ได้นะครับคือว่า เกิดที่สุราษฎร์นะครับแต่มาอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับตั้งแต่สองขวบ
วันนี้เราก็เลยเปิด topic สวยๆนะคะคำที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าถ้าเกิดแบบคำเดียวกันหรือว่าความหมายเดียวกันเนี่ยเหนือกับใต้พูดยังไง
เออดูดิความแตกต่างทางด้านภาษา
นะคะ โอเค
มาเริ่มเลยไม่ต้องเป็นการเสียเวลา
เขาบอกว่าเวลาแบบตอนเช้าอย่างเงี้ยเราตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมผู้ใหญ่ก็จะเป็นเราก็จะเป็นอะไรก็จะมีคำทักทายก่อน
อ่าอ่า ครับผม
ภาษาภาคกลางเราก็แบบเฮ้ยสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างภาษาเหนือใช่ไหมก็จะแบบสวัสดีเจ้า
อ่า อ่าอ่า เออ
ประมาณเนี้ยแบบจะพูดสวัสดีเจ้าอ้ายสวัสดีเจ้าปี
อ่า เอออันนี้คือแบบ
คนใต้คนใต้
คนใต้เนี่ยส่วนมากเราเจอกันหน้ากันก็เออ คือแบบ
มีเรื่องเหรอ
เออไม่ได้มีเรื่องอันนี้คือเรียกแบบปกติ เออไปไหนอะไปล่วงเอออย่างเงี้ยคือแบบ
พี่หลวงอ่ะอันนี้เราสงสัยมานานเห็นทุกคนเรียกพี่หลวงหมดเลย
เออ เออผมก็ไม่รู้ผม
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านปะ
ก็ไม่เข้าใจอ่ะคนที่แบบอายุเยอะๆอ่ะเขาก็ขึ้นชื่อว่าแบบพี่หลวงแล้วค่อยชื่อสมมติต่ออย่างเงี้ยพี่หลวงต่ออย่างเงี้ยสมมติ ตั้มก็คือพี่หลวงตั้มแล้วคำทักทายคือเออคือไม่เคยเห็นแบบเอ้ยสวัสดีอะไรเงี้ยแบบขับรถผ่านอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย <laughs> คือแบบคือถ้าเกิดอยู่แถวกรุงเทพนี่คือปืนยิงแล้วนะครับนะแต่อันนี้คือแบบว่าปกติคือแบบตกใจแบบเอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอออันนี้คือคำทักทายแบบ
นะ
ชาวใต้ครับเออนี่ให้อีกทีหนึ่ง
ตกใจ
เออ
ก็ประมาณนั้นแต่ว่า
ครับผมคำแรกคำแรก
คำแรกนะคำที่สองพอตื่นตอนเช้าละนะ
อ่า
ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต่างจังหวัดเนาะเนื่องจากว่าเราสองคนเป็นเด็กต่างจังหวัดก็จะไปตลาดไงไปซื้อกับข้าวอะไรก็ว่าไปคราวนี้คำว่าไปตลาดอะไรเงี้ยสองภาษา
อ่า
ก็ไม่เหมือนกันนะอย่างของเหนืออย่างเงี้ยแบบ
อ่า อ่า
น้องจะไปกาเจ้าใต้
อ่าใต้ผมแบบจะถามว่า ไปไหนก็คือไปเลยนะครับไปตลาดคือไปลาดนะครับแค่นี้จบนะครับนี่คือแบบว่าจะไม่เยินเยอะนะครับเพราะว่าต้องเอาเวลารีบไปตัดยางนะครับคนเหนือเนี่ยนะครับแบบเขาเรียกว่าอะไร จะไปไหนอะไรนะ
ตอนยอนตอนยอน
เออ กำลังพูดอยู่นะครับคนใต้เนี่ยซื้อหมูเสร็จแล้วนะครับนะคือไปไหนไปลาดจบคือเทคนิคง่ายๆนะครับใครอยากพูดใต้ได้ย่อคำนะครับให้เหลือคำเดียว
เยอะคำเหรอ อย่างเช่น
นะครับ อย่างเช่นแบบว่าไปไหน แน่นะครับแค่นี้เองแน่รู้เรื่องนะครับสมมติถ้าเกิดรวมกับคำแรกใต้เออแน่เออลาดจบเนี่ยรู้เรื่องเออก็
ถูกแล้วเหรอสามพยางค์เหรอ
เหมือนที่เขาบอกว่ารถไฟสวนกันคุยกันรู้เรื่องนะครับแบบฟู่อย่างเงี้ยแป๊บเดียวจบเลยนะครับ
เออ เออ อ่ะคำต่อไปดีกว่า เมื่อกี้เราก็เหมือนพูดคุยกันทักทายกันคำว่าพูดดีกว่าคำว่าพูดภาษาถ้าภาษาเหนือก็เรียกว่าอู้
อืม
อู้อ่ะภาษาใต้
ใต้นี่ก็คือแร่ง
แหลงใต้ไงเราคนอันนี้เรารู้เรื่องแบบแหลงใต้กับอู้เหนือ
เออ แร่งใต้อย่างเงี้ยครับ
อันนี้รู้เรื่องเพราะว่ามันเป็นแบบกลางๆอ่ะคำต่อไปก็คือแบบแน่นอนว่าประโยคสนทนามันก็จะมีคำถามหน่อย
มันคือทุกคนรู้อยู่แล้วอันนี้ครับ
ทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้เอาภาษาเหนือก่อน
เออ แล้วเออสายเหนือ
ทำไมภาษาเหนือเขาบอกว่าถ้าเรามีคำถามเราก็จะแบบว่านี่อย่างก็ไออย่างเจ้า
โอ้ดูน่ารักนะดูแบบเป็นคำถามที่พาสเทลนิดนึงนะครับอีหยังก็นะครับ
ไออย่างก็ว่าจะได้ก็นี่อย่างฮะนี่อย่างไอเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 คนใต้ถ้าเกิดมีคำถามอย่างเงี้ยแบบทำแบบเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อะไรเงี้ยพันเพื่ออันนี้ไม่ได้ทะเลาะกับใคร
เออ
<laughs> อันนี้ไม่ได้ทะเลาะกับใครคือ
เพราะมีเรื่องอ่ะทำไมเพราะมีเรื่อง
เออ ด้วยความสงสัยไงพันเพื่อเติ้ลเออเนี่ย
เอาเรื่องนี้นะ
คำว่าเติ้ลเนี่ยก็คือเติ้ล
เติ้ลนี่ใครอะใครเป็นเติ้ลเติ้ลไหน
เติ้ล แต่ว่าเติ้ลนี่คือแบบ เฮ้ยแบบแกอ่ะเฮ้ยแบบ อะไรของแกวะเออไหนไหนเธอเล่าให้ฟังซิอะไรคือแบบ
เติ้ลนี่คือแปลว่าเธอเหรอ
คือคุณเธออะไรเงี้ย
เหมือนอะไรแบบอารมณ์แบบตั๋วตั๋ว
เออเอออย่างนั้นอ่ะ
อ่าต้นต้นตั๋วตั๋ว
พันเพื่อครับ
อันนี้แปลกอันนี้แปลกอ่ะคำต่อไปดีกว่าคำว่าอร่อยไหมอร่อยไหมภาษาเหนือกับภาษาใต้นะคะอ่ะภาษาเหนือก่อนนะคะถ้าเวลาเราเจออาหารที่แบบเพื่อนเราอยากจะถามเพื่อนว่าอันนี้อร่อยไหมเนี่ยก็จะแบบลำก่อ
เออ อ่า เออ ลำก็ ลำจ้ะ
อันนี้ลำก่อ
คือ งงมากนะครับก็คือ
อันนี้ลำก่ออันนี้ลำก่อเจ้า
ตอนที่ไปเหนือใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้ใช่ไหมแบบ ลำก็อะไรลำวะแบบเราก็ไม่ได้ลำเราก็แบบ ไม่ลำกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคืองงสาใต้
ภาษาใต้ภาษาใต้
สาใต้เนี่ยนะครับอร่อยใช่ไหม
ไง อร่อย
สาใต้คืออร่อยไหม แค่นี้เอง
ร่อยร่อยเฉย
เออคือถ้าเกิดคำถามว่าอร่อยไหมก็คืออร่อยไหมถ้าเกิดบอกว่าอร่อยก็ร่อย ร่อยแรงเออร่อยจังหัวเออ
ร่อยแรงนี่คือเลเวลไหน
คือโคตรอร่อยเออ
จริงเหรอนี่หว่านี่ทีเด็ดทีเด็ด
อืม
ไปซื้อผลไม้แล้วกันอันนี้คือเถียงกันในรถยังไม่จบนะคะว่าสรุปมันคืออะไรนะคะอีผลไม้เนี่ยนะคะ
เออเออ อ่าอ่า
แต่เขาก็จะมีปัญหากันเหนือเหนือก็จะมีปัญหากับใต้นิดนึงว่าทำไมพูดไม่เหมือนกันคือฝรั่ง
เออ
กับสับปะรด
ฝรั่ง อ่า
ฝรั่งกับสับปะรดเนี่ยเป็นอะไรที่งงเหมือนกันนะคะเราเหนือเนาะเหนือเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่าบะกล้วยกา
อืม ฮะ
บะกล้วยกา
บักกล้วยกา
บะกล้วยกา
ทำไมมันถึงเป็นบักกล้วยกาวะ
ไม่รู้
เออ
ก็โตมาก็คือกินมะกล้วยกากอ
อ่า
กินมะกล้วยกากอมะกล้วยกาก็คือแปลว่าฝรั่ง
อ่า อ่า
ส่วนสับปะรดเนี่ยนะคะสับปะรดเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเราพูดสับปะรดเปล่าวะแต่ถ้าสับปะรดนะคะภาษาเหนือภาษาเมืองเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าบะเขือนัด
อืม มะเขือนัด
บะเขือนัดบะเขือนัด
มันเหมือนมะเขือเหรอ
มันไม่ใช่มะเขือ
เออเออเออ
แต่เขาเรียกว่ามะเขือนัดอะ
อันนี้คือฝรั่งกับสับปะรด
ฝรั่งกับฝรั่งกับสับปะรดนะคะอ่ะของใต้เป็นไง
อ่า สาใต้นะครับฝรั่งเนี่ยนะครับเรียกว่าชมพู่
อ้าว
<laughs> นะครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนฝรั่งก็คือ
คือ ชมพู่
ราชชมพู่อ่ะ
ชมพู่ อันนี้ก็ไม่รู้คำตอบนะครับ แต่จริงๆมันอาจจะมีสำเนียงที่ต่างกันแต่ผมก็ไม่สามารถทำได้นะครับแต่คือชมพู่เนี่ยเขาก็เรียกชมพู่ส่วนฝรั่งเนี่ยก็ ชมพู่เหมือนกัน
เราไปซื้อแยกออกได้ไงว่าชมพู่อะไร
อาจจะมีสำเนียงต่างกันมั้งเขาก็คงรู้กันแหละนะครับผมก็ไม่ได้ถนัดขนาดนั้นนะสมมติไปลาดนัดไปซื้อชมพู่กับชมพู่อย่างเงี้ยอาจจะแบบว่ามีแบบเรียกว่ามีโทน
อ๋อ มีคำว่ามีแบบเหมือนแบบ
มีแบบคนละคีย์คนละคีย์
ผันเสียงผันเสียง
แล้วก็สับปะรดนะครับ
เออสับปะรดอ่ะ
สับปะรดเนี่ยนะครับอันนี้คือบัคเคอร์นัทนะครับ
บักขนัด
อันนี้ก็คือย่านัท
อ้าว
ย่านัท
ยานัดยานัดเนี่ยเหรอยานัดที่แบบ
ไม่ยานัทก็คือยานัทอันนี้คือย่านัทคือยามานัทอย่างเงี้ยง่ายๆแต่
เอา เอาอย่ามานัด
สมมติ ถ้าไปตลาดนะครับไปซื้อยานัทนะครับกับสับปะรดนะครับ
พูดว่า
ไปลาดนัดไปซื้อยานัทกับย่านัทเห็นไหมมันจะแบบว่ามีโทนเห็นไหมครับฟังออกไหม
ไม่
<laughs> นะไปลาดนัดไปซื้อยานัทกับย่านัทอันนี้ก็คือ
ภาษาใต้
ฝรั่งกับสับปะรดนะครับ
ภาษาใต้นี่เข้าใจยากเนาะแต่ว่าจริงๆมันก็มีหลายคำนะที่แบบว่า
ใช่มีเยอะกว่านี้มากนะครับ
มีเยอะกว่านี้มากแต่ว่าเนื่องจากว่ายุ่นเนี่ยเป็นคนแบบเหนือแท้เป็นคนเมืองแต่นี่คือลูกครึ่งไงลูกครึ่งใช่ไหมเราอะ
อันนี้คือ ได้แค่นี้แหละนะครับจริงๆก็เดี๋ยวต้องไปถามมาม้านะครับเดี๋ยวต้องไปถามเพิ่มนะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามากันใหม่นะครับ
มันจะมีอีกคำหนึ่งเวลาแบบบ๊ายบายท่านผู้ชม
อืม
ว่าแบบว่าเฮ้ยจะไปแล้วนะแบบว่าเดี๋ยวเจอกัน
เออ
EP หน้านะอ่ะเหนือเดี๋ยวเราจะลาด้วยภาษาเหนือก่อนเดี๋ยวต่อไปลาด้วยภาษาใต้ของตองแล้วกันนะนะคะ
เหนือ อืม เออ
วันนี้ก็ขอบคุณขนาดนะเจ้าขอบคุณที่ติดตามนะเจ้าถ้าอย่างไรเดี๋ยวเจอกัน
อืม
EP หน้านอกจะได้วันนี้ก็สวัสดีเจ้า
อืม ภาษาใต้ ไปเลยไปเจอกันเลย
ไปแล้วเหรอ
ไป
ไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบา
บาย
ย